ฝันเห็นคนนับลูกประคำนะครับ มีคำทำนายฝันว่าดังนี้นะครับเขาบอกว่าคนทั่วไปนะครับ อาจจะไม่ฝันถึงลูกประคำหรือนับลูกประคำกันสักเท่าไหร่นะครับนอกเสียจากเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิด้วยการนับลูกประคำนะครับแต่หากฝันดังนี้เจ้ากรรมนายเวรกำลังจะมาถึงตัว จงตั้งสติ ให้จงมั่นอย่าหวั่นเกรงอุบัติเหตุร้ายที่กำลังจะเกิด เพราะตรองนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือกำลังจะเกิดขึ้นด้วยปัญญานะครับส่วนเลขมงคลในคำในฝันก็คือเลข595ครับ แล้วก็เลข66ครับแล้วก็เลข860ครับแล้วก็47นะครับก็ ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับและถ้าใครนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดใจนะครับกดแชร์ กดคอมเมนต์คลิปนี้ให้อาจารย์ด้วยนะครับและใครยังไม่กดติดตามนะครับช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงละกันนะครับก็ประมาณนี้ครับโดยละครับผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรวิกรมนี่ สวัสดีครับ